Vlad and Niki.
นี่รถพี่ นี่รถผม ไม่ นี่รถพี่ รถพี่ นิกกี้ปล่อยผมไป ยู ปล่อยผมนะ นิกกี้หนึ่งสอง อย่านะ นิกกี้ปล่อยผมไป เออเออ ฮะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่นาย ช่วยด้วยช่วยด้วย อย่านะ ฮะ ช่วยด้วย ไม่ไม่ไม่ ฮะนี่รถพี่นี่นะรถผมรถพี่ อย่านะปล่อยผมไปนิกกี้ ฮิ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  อ๋ออ๋อ ไปกันเลย รถผม รถพี่ เอาแล้วนะ นี่นาย อาฮ่าอย่านะคริสช่วยด้วยอย่านะไม่ไม่ไม่ อาช่วยด้วยอา นายทำอะไรเนี่ยคริส นี่รถผมไม่รถพี่ต่างหาก
นิกกี้คริสฮะ โอ้ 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 ว้าว มีรถหลายคันจัง
นี่รถพี่รถพี่รถพี่ รถผมรถพี่รถผมรถพี่
อ๋อ แม่นึกอะไรดีๆออกแล้ว
รถพี่
แม่จะมาสอนเรื่องการแบ่งปันนะ อันนี้ของลูก
แย่
และของลูก
แม่อยากได้อ่ะ
ของลูก และของลูก โอ้ลูกรัก
ฮะโอ้ โอ้เย่ ฮ่า โอ้ โรบอทด็อกเหรอ มันคืออะไรอ่ะ
เอ้าก็หนูอยากได้หมาแม่ก็หามาให้แล้วไง
แต่ว่าผมอยากได้หมาจริง
ไม่ต้องมีหมาจริงก็ได้นี่ไงแล้วมันเจ๋งกว่าอ่ะลองดู
ฮะ ถ้าอย่างนั้นก็เปิดเลยยิง โอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวจะไหมเลย
ลูกรักได้เวลากินข้าวแล้วเร็วเข้า เอาละเอาละนั่งเลยจ้านั่งเลยนะ
อร่อยจังฮะ โอ้ โอ้โหฉันรู้แล้วล่ะ หมาเนี่ยมันไม่กินไส้กรอกอ่ะอืมน่าหน่ะเด้ถ้าอย่างนั้นไปเล่นดีกว่านะ เย้ เย้ เย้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 ข้างนอกก็สวยอ่ะว้าวเย้ เจ้าหมาน้อยมาเร็ว เย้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  เฮ้ย วันนี้ฝนตกไปเร็วเข้าเร็ว ผมอยากได้หมาจริงอ่ะ ฮะฮะ
เฮ้ยแกเป็นแค่หมาปลอมเนี่ยวะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจอของดีเข้าให้แล้วไปก่อนนะเจ้าหมาน้อย <laughs> แกนี่มันไม่ได้เรื่องซะเลย
โอ้โอ้ตู้เซฟผมนี่นายไม่ทำหน้าที่หมาเลยอ่ะ เฮ้ยตายสิผมอยากได้หมาของจริงนี่มาเล่นลูกบอลกันไหมได้เลย ฮะหมาหุ่นยนต์เนี่ยมันไม่เห็นจะเล่นเลยฮะผมอยากจะได้หมาของจริงอะ ว้าว หมาของจริงแบตไม่มีวันหมดอะเจ้าเนี่ยไม่กินอะไรอร่อยอร่อยไม่เล่นลูกบอลแล้วก็ไม่ทำหน้าที่หมา แม่ฮะผมอยากได้หมาของจริงอะ
ใช่แล้วหมาเนี่ยมันกากมากเลยฮะ
เอาหมาของจริงมาให้พวกเรานะ
เอ้ยหยุด แม่รู้แล้ว ฉันอยากจะเปลี่ยนนะใช่แล้วของปลอมเป็นของจริงโอเคขอบใจ อ่ะเอาไปคืนเขา
ว้าวหมาหมามาแล้ว เย้
ว้า
ไปเล่นไปเล่นกันดีกว่าว้าว
ว
นี่เจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อยมานี่แล้ว เฮ้ยเอามานี่นะ ว้าวตามมาดิ เย้ เจ้าหมาน้อยมานี่เร็ว เจ้าหมาน้อย
เด็กๆจ้าถ้าอยากจะมีสัตว์เลี้ยงแล้วก็จะต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีนะ